สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันครั้งที่สามแล้วนะครับ ครั้งที่สามเนี้ยสำคัญกว่าครั้งแรกและครั้งที่สองนะครับ
และ
และจะทำให้เข้าใจมากขึ้น
แล้วคลิปแรกเป็นเรื่องอะไรเหรอคะ
เอ่อคลิปแรกเป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าภิกษุทั้งหลายเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีใครมาบัญญัติการมา การไป การจุติ การอุบัติ เว้นจาก เว้นจากรูปเวทนาสัญญาสังขาร
แล้วคลิปที่สองล่ะ
คลิปที่สองเป็น เรื่องพระพุทธเจ้าพูดพูดไว้ว่า บุคคลทั้งชายและหญิงที่ทำอกุศลบทสิบ จะเรียกว่าผี ส่วนคลิปที่สามเป็นพระสูตรของท่าน เป็นของเป็นของพระสาติ พระสาติเนี้ยได้ไป บอก บุคคลทั่วไป ได้พูดบุคคลทั่วได้พูดกับบุคคลทั่วไปว่าวิญญาณเนี้ยแลท่องไปเล่นไป พอพระพุทธเจ้าได้ทราบข่าวพระพุทธเจ้าจึงตามพระสาติเพื่อมาสอบถาม พอพระสาติได้มาพระพุทธเจ้าถึงถามว่า พระพระสาติ จริงหรือเปล่าที่ว่าพระสาติได้ไปพูดกับชาวชาวบ้านว่า วิญญาณเนี้ย ท่องไปเล่นไป พระสาติจึงตอบว่าใช่ แล้วพระพุทธเจ้าถามอีกว่า วิญญาณเนี้ยเป็นยังไง พระสาติจึงตอบว่าวิญญาณเนี้ย สามารถเป็นสภาวะที่พูดได้รับรู้ได้เสวยวิบากแห่งกรรมทั้งส่วนดีและทั้งส่วนชั่ว พระพุทธเจ้าจึงพูดว่าโมฆะบุรุษ และพระพุทธเจ้าได้พูดอีกว่า เอ่อพระสาติได้กล่าวตู่เราด้วยความด้วยคำไม่เป็นจริง
อ๋อ พระสาตินี้ เป็นพระในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังอยู่เหรอ
ใช่แล้ว
งั้นถ้าใครบอกว่าใครตาย ไปแล้ว เป็นผีก็ไม่ตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้าสิ
เอ่อใช่แล้วพระพุทธเจ้าใช้คำว่ากล่าวตู่เราด้วยคำไม่จริง จากพระสูตร จากพระสูตรสาติทำให้เข้าใจ วิญญาณเรื่องวิญญาณขันธ์มากขึ้น ไม่ใช่ตายไปไปเป็นเอ๊ะไม่ใช่ตายไปวิญญาณกลายเป็นผี พระพุทธเจ้าไม่ได้สอน สรุปหนึ่งพระพุทธเจ้าพูดไว้ว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่วิญญาณเนี้ยอยู่โดยไม่มีขันธ์ สอง วิญญาณเนี้ยต้องอาศัยรูปเวทนาสัญญาสังขาร ใครที่ไม่ได้ใครที่พูดว่าวิญญาณเนี้ยไม่ได้อาศัยรูปเวทนาสัญญาสังขาร คนนั้นถือว่ากล่าวตู่ สามคำที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าผี ผีคือคำผี คือคำเรียกของพระพุทธเจ้าที่บุคคลชายและบุคคลหญิงได้ทำอกุศลบทสิบ พระพุทธเจ้าเลยเรียกว่าผี อ่าก่อนจบนะครับ ทั้งสามคลิปเนี้ย คลิปที่สามจะเป็นคลิปที่สำคัญที่สุดและทำให้ ทำให้รู้เกี่ยวกับวิญญาณขันธ์มากขึ้นอ่าก่อนจากลานะครับ ทั้งสามคลิปเนี้ยเรียกว่าสัมมาทิฏฐิในขันธ์ห้า และก่อนจบสุดท้ายคือ ขอให้เพื่อนๆเนี่ยไปอ่านพระปิฎกเพิ่มนะครับ ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่ม ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ เฮ้
เอ๊ะ
เออพี่วาตอนนี้หนูดูข่าวเรื่องโควิดกับโคโรนาเนี่ยที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเขาตายเยอะมากแล้ว คือมันต้องมีผีหรือเปล่าฮะ
ไม่มี เพราะว่า เพราะว่าพ่อเคยเอาพระไตรปิฎกมาให้เราอ่านแล้ว
เอ้า
นี่
งั้น แม่ก็ไม่มีผีหรอกเหรอ
นี่ไง สิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าไม่มีผี
โอ้
ผียังไม่มี พระพุทธเจ้าพูดไว้ว่า เป็นไปไม่ได้เลยที่ผู้ใดพึงกล่าวอย่างนี้ว่า เราจะเราจะบัญญัติการมาการไปการจุติการอุบัติหรือความเจริญงอกงามไพบูลย์แห่งวิญญาณ เว้นจากรูปเวทนาสัญญาสังขาร เนี่ยแหละสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าไม่มีผี อ่ะงั้นเดี๋ยวเราอธิบายแบบง่ายๆเลย ให้เห็นภาพด้วย แป๊บ อ่ะ นี่คือรูป เนี่ยรูป นี่เวทนา นี่สัญญา นี่สังขาร
โห
แล้วอีกอย่างหนึ่ง วิญญาณ นี่สมมติว่าลูกแก้วเนี้ยคือวิญญาณ วิญญาณเนี้ย ไม่สามารถออกไป บินไปตามรอยบินไปตามอัธยาศัยไม่ได้
บิน
ต้อง ต้องอยู่ วิญญาณเนี่ยต้องอยู่กับรูปอ่ะรูป เวทนา สัญญา สังขาร
สังขารอันสุดท้าย
แต่ถ้า อย่างเช่นเรา เรามีความสุข วิญญาณตัวนี้มันก็จะมาอยู่ในวิญญาณมันก็อยู่ในเวทนา เวทนาก็สุขทุกข์ ไม่สุขไม่ทุกข์ วิญญาณเนี้ยมันมาอยู่แล้ว ถ้าอยู่ๆเราคิดถึงเรื่อง คิดถึงอดีต อ่ะสังขารไม่สาวิญญาณตัวเนี้ยอันนี้คือวิญญาณไม่สามารถบินออกมานี่เข้ามาในนี้ได้ ไม่สามารถเข้ามาในที่สังขารได้ ตัวนี้ไอตัวที่อยู่กับเวทนาก็จะตายไป ตัวใหม่เกิดขึ้นจึ๊บ
เกิดขึ้นในสังขารเหรอ
ใช่ ถ้า คือหมายความว่าไอ้วิญญาณตัวเนี้ยไม่สามารถบินไปคือมันไม่สามารถเข้าไปที่รูปอื่นได้เช่นรูปเวทนาสัญญาสังขาร เรากำลังเรากำลังคิดถึงเรื่องอดีต วิญญาณ ไม่สามารถออกมา ในเวทนาได้ ถ้าเราคิดอยู่แล้วเรามีความสุขวิญญาณอย่างเงี้ยออกมาเมื่อไหร่อย่างเงี้ยไม่ใช่ ไอ้ตัวเนี้ยที่อยู่ในแก้วเนี้ยก็จะตายไปวิญญาณก็จะเกิดใหม่มาอยู่ตรงนี้
ในเวทนาใช่ไหม
ใช่ อ่ะอันนี้จะเป็นคนนะไม่ใช่รูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วนะแบบ อ่ะ อันนี้ สมมติว่าอันนี้คือ
เรา
เรา แล้วด้านหลังเราคือวิญญาณเอือก เราตาย วิญญาณก็จะบินไปไม่ใช่ พระพุทธเจ้าพูดว่า ถ้าเราตายวิญญาณก็จะดับและวิญญาณก็จะไปเกิดใหม่โดยที่ ไม่ล่องลอยไปตามอวกาศ
<laughs> เราให้ใหม่เราให้ใหม่
นะ
เราให้ใหม่
ไม่ อ้าวแค่นี้แหละทำให้เรารู้ว่าวิญญาณเนี้ยไม่ใช่เป็นผี
ถ้างั้นเราตายไปก็จะไม่เป็นผีใช่ไหม
ก็ใช่ แต่พระพุทธเจ้าพูดว่า ไอ้พระพุทธเจ้าได้พูดว่า ไม่มีการเกิดเป็นผี มีแต่การเกิดที่อย่างอื่นอย่างเช่นฮะเอ้ยพระพุทธเจ้าได้พูดว่ามีการเกิดห้าภพ การเกิดหนึ่งก็คือ สัตว์นรก สองสัตว์เดรัจฉานสามเปรต สี่คน ห้าเทวดา
ห้าอย่าง
เข้าใจยัง
เออโอเคงั้น เราก็ไม่ต้องกลัวผีอีกแล้วใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้มันไม่มีผีแล้ว
ใช่ส่วนมากเขาก็จะ เขาก็จะกลัวพวกตอนคืนอ่ะพอตอนคืนนี่โอ้โห เฮ้ยเห็นอะไรแวบๆอาจจะเป็นผีคงก็จะพูดแบบนี้
กรี๊ดดังแน่เลย
แต่ที่แท้ เราอ่ะไม่ได้กลัวผี
แค่กลัวความมืด
เราก็จะคิดเอง อืมดีมาก
ใช่ไหม
อ่ะ
จู้ แล้ว
อะไรต่อวะ
แล้ว
แล้วแล้วอะไรหรือ
แล้วทำไมคนเขาชอบพูดว่าผีมีผีเจอผีกัน หลายครั้งเลย
อันนี้เราก็ไม่รู้เดี๋ยวลองไปถามพ่อเราก็ได้ ถามในทุกเมื่อคราวหน้าแล้วกันนะ อ่ะงั้น เราขอจบคลิปกันเลยเท่านี้แล้วกันนะครับ ก่อนจากลาเราก็ต้องทำการสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเองนะครับเรื่อง วิญญาณเนี้ยตายไปไม่ใช่ผีนะครับ วันนี้เป็นเรื่องที่สองนะครับ
วันนี้เราจะได้มาดูเรื่องจริงกันสักที
อ่า บอกเสริมนะครับอันนี้ เป็นพระไตรปิฎกนะครับ ของจริงเลยฉบับใหญ่มากเลย ลักษณะมัน นี่นะครับ แต่วันนี้เราจะมาพูดเรื่องผี นี่นะครับพระไตรปิฎกอยู่ในนี้นะครับที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ อืม ผีที่พระพุทธเจ้าสอนก็คือ ว่าด้วยการอยู่ร่วมกันสูตรที่สอง ภิกษุทั้งหลายการอยู่ร่วมกันสี่ประการนี้การอยู่ร่วมกันสี่ประการนี้อะไรบ้างคือ หนึ่งสามีผีอยู่ร่วมกับภรรยาผี สองสามีผีอยู่ร่วมกับภรรยาผีเอ้ยภรรยาเทวดา สามสามีเทวดาอยู่ร่วมกับภรรยาผี สี่สามีเทวดาอยู่ร่วมกับภรรยาเทวดานี่นะครับมีอยู่สี่ประการแต่ผมจะอธิบายแค่ข้อหนึ่งก่อนครับ สามีผีอยู่ร่วมกับภรรยาผีเป็นยังไง คือ มีสามีในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดกามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อเพ่งเล็งอยากได้ของคนอื่นมีจิตพยาบาทเป็นมิจฉาทิฏฐิทิ ทิฏฐิเป็นผู้ทุศีลมีธรรมเลวทราม มีใจถูกความตระหนี่อันเป็นมลทินครอบงำด่าและติเตียนสมณพราหมณ์อยู่ครองเรือนแม้ว่าภรรยาของเขาก็เป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติกามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อเพ่งเล็งอยากได้ของเขา มีจิตพยาบาทเป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นผู้ทุศีลมีธรรมเลวทรามมีใจถูกความตระหนี่อันเป็นมลทินครอบงำด่าและติเตียนสมณพราหมณ์อยู่ครองเรือนสามีอยู่ครองเรือนสามีผีอยู่รวมกับภรรยาผีเป็นอย่างนี้แล อ่ะอันนี้คือข้อหนึ่งนะครับงั้น เดี๋ยวผมจะไปอ่านสรุปให้เลยนะครับ ภิกษุทั้งหลายการอยู่ร่วมกันสิบการนี้แล สามีผี สามีและภรรยาทั้งสองฝ่ายเป็นผู้ทุศีลตนีชอบด่าว่าสมณพราหมณ์ที่ว่าเป็นผีมาอยู่ร่วมกัน นี่นะครับที่พระพุทธเจ้าสอนไว้คือ คนที่คนที่ทำอกุศลบทสิบพระพุทธเจ้าจะเรียกว่าเป็นผี
อ๋อ แบบนี้นี่เอง ไอ้ที่เขาเรียกว่าผีก็คือคนใช่ไหม
คนที่ทำอกุศลบทสิบ
อ๋อ แล้วถ้า คนตายไปแล้วพระพุทธเจ้าเขาจะเรียกว่าผีเปล่าอ่ะ
ไม่ไม่พระพุทธเจ้าจะไม่เรียกอีกแล้ว พระพุทธเจ้าบอกว่าคนที่ทำอกุศลบทสิบ จะเป็นผีที่พระพุทธเจ้าจะเรียกว่าเป็นผีแต่ถ้าตายไปแล้ว พระพุทธเจ้าจะไม่เรียกว่าผีจะเรียกว่าสัตว์นรกบ้างสัตว์เดรัจฉานบ้างเปรตบ้าง เข้าใจหรือยัง
อืม
มีอะไรมีอะไรอีกไหม
เข้าใจ ก็เข้าใจแล้ว
โอเค เพียนถ้าว่าเพียงงงอ่ะเดี๋ยวพี่จะสรุปให้ดีกว่าการเผื่อเพียงงง อ่ะพี่จะสรุปว่า คนที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าเป็นผีเนี่ยเป็นคนที่ยังไม่ตาย แค่ว่าผู้หญิงผู้ชายเนี้ยเขาทำอกุศลบทสิบ แต่คนที่ตายไปแล้ว และทำอกุศลบทสิบพระพุทธเจ้าจะเรียกว่าสัตว์นรกบ้างสัตว์เดรัจฉานบ้างและก็เปรตบ้าง
อืมเข้าใจแล้ว แล้วทุกคน เข้าใจกันยังคะว่าตายไปแล้ววิญญาณจะไม่เป็นผี แล้วอย่าไปหลอกผีกันอีกนะคะ มีอะไรอีกไหมคะพี่วา
ไม่มีแล้วครบเป๊ะเลยก่อนจบนะครับผมจะฝากสองเรื่องนะครับเรื่องแรกคือพระพุทธเจ้าเนี่ยบอกว่าตายไปจะไม่เป็นผีใช่เรื่องที่สองคือ พระพุทธเจ้าที่เรียกว่าผีนั้นอ่ะจะเป็นคนที่ทำอกุศลบทสิบนะครับแต่ถ้าตายไปพระพุทธเจ้าจะไม่เรียกว่าผีแค่นี้นะครับ อ่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือ เปิดเทอมแล้วนะครับขอให้ทุกคนขยันเรียนนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ขอฝากกดไลค์และกด
สวัสดีครับ
subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ไปละ